สวัสดีครับ หลังจากเราดามหูลูกสุนัขไปได้หกวันแล้วนะครับ นี่เป็นสุนัข อายุ ห้าสิบวันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะหูดูนะครับ ว่าเขาหูเขาตั้งดีหรือยัง อันนี้ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพราะว่าตัวนี้สุนัขอายุห้าสิบวัน เดี๋ยววันนี้เราจะจัดส่ง ไปสุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูว่าหูตั้งดีหรือยัง แล้วก็ถ้ายังไม่ตั้งดีเราก็จะดามให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็เช็ดตัวให้เขาก่อน อันนี้สุนัขเป็นสุนัขเกิดเมื่อวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็ ถึงวันนี้วันที่สิบเก้า มกรา ก็จะเป็น อายุครบห้าสิบวันพอดี อ่า หลังจากเราดามหู อันนี้เขาดามหูไปตั้งแต่อายุตอนสี่สิบสี่วันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ครบสัปดาห์ละ เดี๋ยวเราแกะดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่า นี่ครับ มันจะเป็นเทปกาว สุนัขไม่เจ็บนะครับ อันนี้แกะปุ๊บ อ่า แกะให้ดู ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่หูเริ่มตั้งแล้วนะครับ แต่ว่า ยังตั้งไม่ดีนะครับ มีโอกาสที่จะพับได้อีก เราก็เช็ดหูก่อนนะครับ อ่า การตั้งถามว่าจำเป็นต้องดามหูไหม ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องดามก็ได้ครับ ปกติสุนัขอะภายหลังอานนะครับ หูจะตั้งเอง เมื่ออายุ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนะครับ จริงๆการดามหูอ่ะ บางคนเขาบอกว่าทำให้หูตั้งสวย หูชิด ไม่เกี่ยวหรอกนะครับ เพราะว่าการดามหูอ่ะ มันใช้แค่เทป ผ้าเทปเนี่ย ดามให้หูมันตั้งเฉยๆ มันไม่ได้ช่วยเรื่องแก้เรื่องลักษณะทางกายภาพของสุนัขนะครับ บางตัว กะโหลกกว้าง กะโหลกหนา ตำแหน่งหู พอเราแกะแล้วหูเขากางออก มัน มันไม่ได้ช่วยให้ ให้หูชิดนะครับ พอลักษณะพอหมาโตขึ้นน่ะ หัวกะโหลกของสุนัขอ่ะ จะขยายตอนอายุหนึ่งขวบขึ้นไปนะครับ พอหัวเขาขยายแล้ว ตำแหน่งของหูก็จะ ชัดเจนเองว่าลักษณะ เหล่าของสายอ่ะหมาเขาจะบางบางบางสายหูของสุนัขจะอยู่ทางด้านข้างมันจะทำให้หมามันหูกลางลักษณะนี้แต่บางสายหูเขาจะอยู่บน หัวกะโหลกเนี่ยมันจะตั้งสวย มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ เรื่องเรื่องของใบหูตำแหน่งของหูก็ เป็นพันธุกรรมครับถ้าเกิดเราอยากได้หมาที่หูสวยๆเราก็ต้องเลือกจากพ่อแม่ เช่นกันครับอ่าการดามหูอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเช็ด ความมันของใบหูทำความสะอาดใบหูก่อนนะครับเพื่อที่ว่า จะให้ เทปกาวติดอยู่ได้แนนได้นานนะครับ ไม่ใช่แนน อืม แต่ตัวนี้ติดอยู่ดีนะอ่านะขโมยผ้าอีกแล้ว ไอ้นี่มันซน การทำความสะอาดใช้แอลกอฮอล์เช็ดเพื่อทำให้ไขมันความมันของใบหู มันน้อยลงนะครับมันจะทำให้ติดอยู่ดี นี่ ลักษณะนี้เขาก็หูตั้งแล้วนะครับแต่ว่าเราจะดามให้อีกเพื่อว่าที่จะให้มันตั้งดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสุนัขสีกีบบัว ที่เป็นพี่น้องกับสีดำตัวเมื่อกี้ครับอายุเท่ากัน แต่ตัวนี้ หูยังไม่ตั้งนะครับเพราะว่า เขา เส้นโซนแล้วก็โดนพี่น้องแกะ เราก็จะดามใหม่ อันนี้เราการที่เราดามหูลูกสุนัขอะ เริ่มดามตั้งแต่สี่สิบห้าวัน บางทีอะ มันยังใบหูยังไม่ขยายตอนสี่สิบห้าวันอะใบหูตัวนี้ยังเล็กทำให้ดามยากนะครับแต่พออายุเริ่มเข้าห้าสิบวันเนี่ยใบหูเริ่มใหญ่ขึ้นจะดามง่ายขึ้นแล้วนะครับ การที่ดามเร็ว ดามเร็วตั้งเร็วแต่ก็มีโอกาสพับอีกแต่ถ้าดามช้า เข้าไป สองสาม เดือน มันก็ใบหูใหญ่จะ ดามง่ายขึ้น แต่การที่บางทีเราปล่อยไว้ ไม่ดามเพราะว่าบางหมาบางตัว อ้วน หูหนา แล้วเราไม่ดามเราคิดว่าเขาจะตั้งเองเราทิ้งไว้ อ่าถ้าเกิดเราเลี้ยงอ้วนเกินไปทิ้งไว้จน เจ็ดแปด เดือนบางทีตั้งยากแล้วนะครับ ตั้งยาก แล้วก็ถ้าทิ้งไว้จนถึงหนึ่งปีก็มีโอกาสที่จะไม่ตั้งก็มีครับ นี่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะดามให้ใหม่เหมือนกันนะครับ นี่พอทาขึ้นหูตำแหน่งเนี่ยหัวกะโหลกใหญ่ๆกับตำแหน่งหูสวยอะ่ะ มันจะทำให้หน้าสวยนะครับ ดูครับ หูนี่เป็นมงกุฎของใบหน้านะครับ ถ้าหมาหัวใหญ่แต่หูอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่สวยนะ แต่ถ้า เนี่ยหัวใหญ่แต่ตำแหน่งหูอยู่อย่างนี้ นะ เป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันจะสวย เดี๋ยวเราดามเสร็จแล้วมาดูกันเนาะ อ่า เช่นกันครับเหมือนเดิมเราก็ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เช็ด เช็ดแล้วปล่อยให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเช็ดเราเช็ดตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเขาไปวิ่งเล่นก่อน เราก็เอาตัวดำที่เช็ดในทีแรก มาดามก่อนนะครับ อืม เสร็จละ เดี๋ยวปล่อยแห้งสักแป๊บนึงนะครับ ครับ ระหว่างรอเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็มีแค่ นี่นะครับ ผ้าล็อกหนึ่งนิ้วซื้อได้ตามร้านขายยา แล้วก็คัตตอนบัตที่จะมาใช้เป็นแกนในการดามนะครับ อันนี้ผมสอนหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเราก็จะแนะนำเรื่อยๆ ครับ อันนี้แบ่งครึ่งนะครับ ใช้ตัวละอันก็พอครับ เพราะหูยังเล็กอยู่ นี่กล้องสั่นหน่อยก็เพราะไอ้พวกนี้มันเดินชนนะครับ อุปกรณ์แล้วก็ ตัดสี่ชิ้นนะครับ สองชิ้นใช้ในการ จัดทรง และอีกสองชิ้นใช้เป็นแกนนะครับ อ่ะมา ดูกัน ครับ อันนี้เราจะดามซ้ำนะครับ ก่อนอื่นก็ เราทำตัวดึงก่อนนะครับ ติด ระหว่าง กลางของใบหูนะครับ ส่วนกลางๆ แล้วก็ดึง ดึงติดอีกข้างนึงนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในลักษณะนี้ อ่ะ ครับ แล้วเราก็ตัดชิ้นที่เป็นแกนมา วางไว้กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางอย่างนี้ แล้วก็ติดเข้าไป กึ่งกลางของใบหูลงไปข้างล่างหน่อยนะครับ ถ้าเราดามเร็วอ่ะมันจะดามยากเพราะใบหูสุนัขบางตัวมันเล็ก มันเล็กมากแล้วดามไม่ได้นะเห็นไหม อันนี้ อันนี้ดามง่ายขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเยอะ เพราะครั้งที่แล้วเราดามตอน สี่สิบสี่ วัน มันก็จะ ใบหูจะเล็กกว่าตอนนี้ เยอะนะครับ อ่าทำสองข้างเหมือนกัน ทำสองข้างเหมือนกันนะครับ อืม ครับ อันนี้เราดามซ้ำให้กับลูกค้าเพื่อว่า เย็นนี้เขา จะไปสุราษฎร์แล้ว ลูกค้าจะไม่ได้จะไม่ต้องห่วงเรื่องหูตั้งไม่ตั้งนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จัดทรงอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวรอเขา หูตั้ง รอหลุดเลยนะครับ ไม่ต้องถามว่าจะแกะออกเมื่อไหร่ แกะออกรอมันหลุดเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวพอไปสักพักหนึ่งนะครับ ผ่านไปความมันของใบหูจะเริ่ม มากขึ้น แล้วมันจะเริ่มหลุดเองนะครับ แล้วเราชอบเข้าไปแกะช่วงนั้น อยากให้ดามนานที่สุดนะครับ ถ้ามันตั้งดีแล้วก็ไม่ต้อง ดามใหม่ แต่ถ้ายังตั้งไม่ดีเราก็ ดามซ้ำอีกสักครั้งหนึ่ง แล้ววิธีทำให้หูมันตั้งดีขึ้น เรา ก็ ให้ทานแคลเซียมเม็ดนะครับ แคลเซียมเม็ดสักวันละหนึ่งเม็ด มันช่วยเสริมกระดูกอ่อนให้แข็งตัวเร็วนะครับ มันจะช่วยเรื่องข้อกระดูกทำให้สุนัขขาแข็งเร็ว มีประโยชน์มากนะครับ แต่ทานเยอะก็ไม่ดี วันละเม็ดก็พอ ว่ามาดูซ้ำอีกสักทีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ดึงก่อนนะครับ ดึงหูก่อน ดึงหูก่อน ให้มันอยู่ประมาณนี้ อ่า ให้มันอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดามแกน เห่าอะไรลูก ไม่มีอะไร เขาเข้ามาทำงาน หลังอาร์นี่หูตาว่องไวนะครับ มีอะไรผิดสังเกตนี่เขาก็จะเห่า แต่ว่าความดุเนี้ยมันก็แล้วแต่เราแล้วแต่สายนะครับ เราต้องเลือกให้ดี ส่วนที่บ้านผมเลือกใช้งานเนี่ยจะเลือกใช้งานแค่เห่าเข้าพื้นที่นะครับ จะเน้นสุนัขเข้าสังคม มีอะไรผิดผิดสังเกตเขาก็จะเห่าครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเข้าไปกัดทำร้ายในทันทีนะครับ เขา หลังอาร์นี่มันมี ไอ คิว นะครับ ก็คือเขาพิจารณาได้ เขาตัดสินใจได้ ไม่กัดมั่วซั่วครับ อ่า นี่ครับ ดามเสร็จแล้ว หล่อไหมครับ สุนัขตัวนี้ หัวสวยนะครับ ปากใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าสีกีบบัวนะครับ พอเริ่มผัดขนนะ สีลอมลอมลอมเทาๆเงี้ย ก็จะไล่ออกหมดนะครับ จะเป็นสีสีนี้ สีกีบบัวตาม ทะเบียนตามสากลเขาจะเรียกภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอิสเบลล่านะครับ ฮะ อันนี้ก็ ดามเสร็จแล้วทั้งคู่ ครับ อึ๊บ มาดูหน่อย อ่ะ โอ้ย ตัวหนัก อุ้มมือเดียวจะไม่ไหวแล้วนะครับ อ่า นี่คือพี่น้องกัน คอกนี้มีสองตัวนะครับ ตัวนี้จะไปสุราษฎร์ ตัวนี้จะไปชุมพร ก็ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ดูแค่นี้ว่า หลังจากดามหูแล้ว ลูกสุนัขจะเป็นยังไง หลังจากแกะแล้วจะเป็นยังไง แล้วอนาคตเราจะทำยังไงต่อไปนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก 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 สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย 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 จุ๊บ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 